สวัสดีค่ะ มาพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในทุกวันนี้เทคโนโลยีก้าวไกลไปอย่างมากค่ะ แล้วก็อยู่รอบตัวเรา ผูกติดกับชีวิตประจำวันของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เราอาจจะยังตามไม่ทัน ก็คือความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะคะ เราก็ได้เห็นข่าวกันอยู่เป็นประจำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวการแฮ็กหรือว่าการโจมตี แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพียงแค่ความปลอดภัยของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศได้อีกด้วย และวันนี้ค่ะ เราก็อยู่กับพันเอกดรเศรษฐพงศ์ มะลิสุวรรณ ประธานกทค และรองประธานกสทช จะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราได้ยินข่าวกันเป็นประจำเลยค่ะ ทั่วโลกมีการโจมตีนะคะ ในประเทศไทยเองก็มีเว็บไซต์ขององค์กรรัฐเองก็เคยโดนโจมตี หรือแม้แต่ธนาคารบัญชีถูกแฮ็กแบบนี้นะคะ เรื่องเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกแล้วเราจะต้องเตรียมตัวกันยังไง แล้วมีข่าวอะไรบ้างที่น่าจะมาพูดให้เป็นตัวอย่างกันค่ะ
การถูกแฮ็กนะครับหรือในเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์เกิดขึ้นทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมากน้อยมันก็อยู่ที่มาตรการป้องกันและความปลอดภัยในเรื่องของกฎหมาย
ค่ะ
นะครับการควบคุมผู้ใช้งานอันนี้เป็นหลักสากลเขาก็จะมีหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเฉพาะ นะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องการโจมตีในเรื่องการจารกรรมข้อมูล hacker พวกนี้ไม่ธรรมดาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมืออาชีพก็มีประเทศใดที่มีมาตรการหรือไม่มีคณะกรรมการหรือหน่วยงานเฉพาะ
อืมค่ะ
ก็จะละหลวมซึ่งเขาก็จะนำมาเป็นเป้าหมายซึ่งในขณะนี้ประเทศไทยของเราก็พูดได้ว่าเรายังมีพระราชบัญญัติทางด้าน Cyber Security ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการในสนช.อยู่นะครับซึ่งหลักการก็คือก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการ
ค่ะ
Cyber Security แห่งชาติขึ้นนะฮะโดยมีสำนักงานนะครับแล้วก็อาจจะมีเลขาธิการผู้บริหารแล้วก็มีศูนย์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีความกังวลกัน
อืม ค่ะ
ว่าสถาบันการเงินหรือตลาดหลักทรัพย์จะถูกโจมตีไหมแต่ถ้าหากว่าประเทศของเรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับต่างประเทศมีการตอบโต้โดยทันทีเมื่อเกิด
ค่ะ
การแฮ็กเข้ามา
อืม
เราก็สามารถติดตามได้อย่างรวดเร็วเหมือนการทำงาน ซี ไอ เอ เขาก็จะรู้ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้มี hacker เข้ามาในประเทศคุณแล้วนะคุณต้องระมัดระวังนะไอ้พวกนี้สามคนอาจจะไปทำอะไรก็มีการติดตามกัน
คือในต่างประเทศนี่เขามีการทำแบบนี้
ทำแบบนี้
ใช่ไหมคะ
หน่วยงาน เอ็น เอส เอ สหรัฐอเมริกาของสิงคโปร์
ค่ะ
ของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเนี่ยมีไอ้พวก hacker เนี่ยเดินทางออกไปที่ประเทศไทยแล้วนะอยู่ต้องระมัดระวังอ้าวก็มีการ alert กันอะไรต่างๆภายในองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเงินสถาบันการเงินการทหารอะไรต่างๆก็จะระมัดระวัง
ค่ะ
ดังนั้นเองหากประเทศของเราประสบความสำเร็จในการทำพรบฉบับนี้ ซึ่งได้รับการต่อต้านค่อนข้างมากจาก
ค่ะ อืม
ผู้ไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะฮะถ้าหากเรามัวแต่ต่อต้าน เราก็จะไม่มียาม เราก็จะไม่มีตำรวจ เราก็จะไม่มีกล้องมาติดรอบบ้านเรา
อืมค่ะ
เพราะเรากลัวซะเองที่เขาจะมาส่องเรา กฎหมายเนี่ยเขาก็ป้องกันอยู่แล้วไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐไปทำอะไรเกินเหตุ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าควรจะสนับสนุน แล้วก็ควรช่วยกันดูแล
ค่ะ
มิเช่นนั้นแล้วประเทศของเราก็จะมีความอ่อนแอในเรื่องไซเบอร์อย่างมาก
อืม แล้วตอนนี้พูดถึงประเทศไทยเนี่ยถือได้ว่าเราอยู่ในจุดไหนแล้วคะ
มีการประเมินจากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศเราอยู่ในระดับกลางๆ
ค่ะ
แต่หากเราช้าไปกว่านี้เราอาจจะแย่ลง เพราะเนื่องจากประเทศของเราก็มีการพัฒนาการในด้าน สี่จี
ค่ะ
ในด้านบรอดแบนด์
อืม
ซึ่งมันจะเติบโตตามภัยคุกคาม
ค่ะ
ดังนั้นเองเราต้องรีบทำให้เรียบร้อยภายในปีนี้
อืม
พรบฉบับนี้ก็จะต้องจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมา ก็เป็นความหวังหนึ่งในวงการ ไอ ที ที่อยากจะเห็นหน่วยงานกำกับดูแลทางด้าน Cyber Security เกิดขึ้นในประเทศไทย
อืม ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะ เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ก็ต้องสมดุลกันกับความรู้ด้านความปลอดภัย และการดูแลด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่เท่าทันกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สี่ จี Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า